จะไปเก็บของหรือจะไปดูดาวดีนะ
ว่าดูดาวบ้างก็ได้นะ
หรอ
เออ เพราะว่าดูดาวก็ต้องใช้เวลา หรือเปล่า
ดูดาวหลายครั้ง
โอเค มีสามที่
ดูสักที่หนึ่งแล้วก็ไปทำ mission อื่น
Eastern Sky แล้วก็ South Eastern Sky งั้นไปที่ กะโหลกก่อนละกันอยากไปสุด <laughs>
จะได้รู้ด้วยว่าไอ้ดาวที่ดูเนี่ยมันเอาไว้ทำ material ได้หรือเปล่า ประกอบการตัดสินใจ
ทำไมกูไม่รอให้มันกลางคืนก่อนแล้วกูค่อยว่าปะ ไปตรงนั้นแล้วกูจะแบบจุดไฟได้จริงเหรอวะ